ชาวโลกท่องเที่ยวครับวันนี้พามา นับบ้านพรนับพัน วันนี้จะเป็นโซนรับประทานอาหาร และโซนกาแฟนะครับ ก็จะมีของกินได้นะครับเช้านี้ มีนมมีน้ำส้มนะครับ มีกาแฟ ปังปิงนะครับก็เรามากันประมาณสี่คนเขาก็จัดเมนูมานะครับตามจำนวนคน ก็พร้อมกับชมบรรยากาศนะครับ วิวคลอง อ๋อตอนนี้ อ๋อ กินกาแฟกันก่อนนะครับ อาหารก็มีนะครับใครจะกินอาหาร ก็ จะมีมุมนั่งสวยๆเก๋ๆทางนี้ครับ ต้องเป็นสายชอบธรรมชาตินะครับ ถึงจะ ดื่มด่ำและก็สุดยอด <laughs> เพราะธรรมชาติจริงๆครับนี่ ลงไปกับเป็นคลองเลยครับก็เป็นต้นไม้เก่าแก่นะครับ ผมไม่รู้ว่าต้นอะไรนะครับ มีลูกสีส้มๆไม่รู้กินได้ไหม ลงกับสะพาน ที่จะเชื่อมไปด้านที่พัก หลังละ600นะครับ ซึ่งเป็นเต็นท์นะครับ สันเส้นทางที่จะไปที่จะมีน้ำที่เขากันน้ำไฟหรือเป็นไฟไว้นะครับ ครับเป็นด้านที่ว่า เราจะข้ามมานะครับข้างหน้าด้านจอดรถแล้วก็มีสระน้ำ นอกนั้นนะครับก็มีด้าน ก็คือเส้นทางที่จะไปชมน้ำนะครับที่ก็ น้ำตกเป็นน้ำจัดเป็นน้ำตกนะครับแต่อย่างนี้คือเป็นไฟนะครับแล้วก้อนหินมา ขวางๆกันนะครับ เช้าก็จะมี น้ำใสนะครับ ร่มรื่นนะครับ ใครเป็นสายชอบ แนว สายป่า <laughs> หรือว่าสายเขียว วินเทจนะครับ หรือว่าสายที่ แอบยบมานะครับ ก็ได้นะครับ มาไม่ไกลนะครับ จากสนามบินก็ประมาณ15นาทีไม่เกินนะครับ ก็ลงไปได้อีกนะครับ มีมุมร้านอาหารนะครับ เดี๋ยวกินกาแฟก็ได้นะครับ สั่งมาตรงไหนก็นั่งได้หมด ก็มีต้นขนุนต้นจำปาดาต้นทุเรียนต้นลองกองเยอะแยะเลยนะครับ ถ้ามาช่วงผลไม้ก็ยิ่งดีครับ มีขวางกันครับเพื่อไม่จ่าย ส่วนนี้จะลงไปที่มีน้ำนะครับ ผมจะไม่ลงไปแล้วนะครับเหนื่อยลงไปสักนิดก็ได้นะครับ ตอนนี้นะครับว่าตอนก็ นี่นะครับถึงแล้วนะครับที่มีน้ำ ก็สวยนะครับสงบสะอาดบรรยากาศบริสุทธิ์นะครับ เอาคำฟันของสตูลมาใช้ได้เลยครับตอนนี้ แต่จริงๆอยู่ที่บ้านตุงตำเสานะครับ อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับ จิตใจสายสีเขียวสายธรรมชาติก็มาได้นะครับ บ้านสวนพรนับพันกับศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงเศรษฐพระราชา ก็อย่ามาสายนี้ก็มาเล่ได้นะครับ จะเอาไปเป็นทำรีสอร์ทหรือจะทำเป็นส่วนตัวจะทำแบบไหนเป็นการจัดเรียง ต้นไม้ต่างๆ ก็มีหมดนะครับ สวัสดีครับชาวโลก